ปุ๊บปุ๊บยังเช้านี้โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านผู้ติดตามนะคะ ตอนนี้เราพาน้องออกี้กันออกมาเดินค่ะนะคะ ห่างหายกันไปหลายวันค่ะเพื่อนๆค่ะนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันต่อนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะคะ ใครที่ได้ดู EP ก่อนนะคะ เพราะฉันไม่ได้ลงมานานแล้วแหละนะคะ คลิปเนี่ยเรามัวแต่วุ่นๆกับการไปดูบ้านหลายบ้านบ้าง บางบ้านเราก็ถ่ายคลิป บางบ้านเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิป วันนี้เนี่ยก็เลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ว่าเมื่อวานเนี่ยเราไปดูที่หนึ่งนะคะ ซึ่งราคาบ้านอยู่ที่ประมาณไม่ถึง 300,000นะคะ อยู่ที่ประมาณ 270,000 200,000 280,000ประมาณนั้นแหละ แต่ว่ามันอยู่ข้างนอกลอนดอนออกไป ก็น่าจะสักประมาณนั่งรถไฟประมาณชั่วโมงหนึ่งอะนะคะ อยู่ใกล้กับ เลยไปทางสนาม เลยขึ้นไปออกไปผ่านฮีทโรนะคะ airport แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากวินเซอร์นะคะ เป็นเมืองเล็กๆที่มีชื่อว่าเอ็กแฮมนะคะ ราคาเนี่ยอย่างที่บอกว่า280,000เนี่ยถือว่าถูกมากนะคะ ถูกสุดแล้ว แต่ว่า พอดูทรงแล้วคือมันไม่ได้มันไม่ใช่ เพราะว่ามันไม่มี garden garden เนี่ยเขาบอกว่ามันอยู่ข้างหลัง คือจะต้องเดินออกนอกตัวบ้านไปอีก ก็เลยบอกไม่เอา แล้วมันไม่ใช่เหมือน garden อะมันเป็นพื้นปูนแค่นั้นอะเพื่อนๆ สำหรับแชมกับเชฟทอมก็เลยบอกไม่โอเค แต่ก็ถือว่าเราก็ไปดูนะคะ แบบบ้านแบบนั้น รู้สึกว่า บ้านที่มันสร้างในยุค 90 เนี่ย นะที่แชมได้ไปดูมาที่มันเรียกว่า terrace house เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบ one bedroom ซะส่วนใหญ่นะคะ ใน แถวเมืองที่เป็นเมืองใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ย เราก็อยากถ้าอย่างน้อยให้มัน one bedroom อ่ะ มันก็ยังต้องมีพื้นที่ที่ให้หมาวิ่งใช่ปะแล้วเราต้องการ garden ความเป็นส่วนตัวน่ะนะก็เลยคิดว่าเออไม่เอาที่เอ็กแฮมเดี๋ยวก็จะดูกันต่อนะคะ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เทปนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันก็จะ อัพให้เพื่อนๆได้ดูกันหลังจากที่เราพูดคุยกันเสร็จแล้วอะนะคะ ขอเสริมนิดนึงเพื่อนๆค่ะ ก็ไปดูกันมาหลายที่มากนะคะ ใจจริงก็คือเชฟทอมเขาก็ไม่ได้อยากอยู่ข้างนอกลอนดอนนะ จริงๆ ราคาที่เราสามารถจะซื้อได้เนี่ย ถ้าไปออกไปนอกลอนดอนเนี่ยมันได้บ้านที่เป็น หลังใหญ่เลยนะคะ เราตั้งงบกันไปไว้อยู่ที่ประมาณ 350,000นะคะ ไม่เกินกว่านั้น แต่จริงๆ ถ้าได้ถูกกว่านั้นก็ถือว่าจะ happy แล้วก็มีความสุขมาก แล้วขอให้เป็นบ้านเล็กๆ แล้วก็ขอให้อยู่ในเขตที่เป็น Oyster Card Zone นะคะหมายความว่าอยู่ในเขตที่ยังเป็นเขตของลอนดอนอยู่ที่ยังสามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกนะ แชมเชฟทอมเนี่ยเราได้ใช้ เว็บไซต์นะคะของ Rightmove นะ ก็จะดูกันเป็นประจำแล้วก็Zoopla แล้วก็ติดต่อไปยังเอเจนซี่ที่เขาขายบ้านเพื่อนๆค่ะ ก็ หลายที่เขาบอกว่าเดี๋ยวติดต่อมา แล้วบ้านแบบบางบ้านเนี่ยมันก็จะเป็นบ้านที่ auction นะคะหมายความว่าบ้านที่จะต้องประมูล แต่เราคิดคำนวณดูแล้วว่าบางที่ที่เป็นบ้านประมูลเนี่ย มันอาจจะไม่คุ้มกับการที่เราจะต้องmaintenance ซ่อมแซมอะไรหลายอย่าง ก็เลยเดี๋ยว ตกลงว่าเราต้องดูให้ละเอียดในการที่จะซื้อบ้านอีกทีนะคะเพื่อนๆ ฉันไม่ได้เน้นแบบว่าบ้านหลังใหญ่หรอกอย่างที่เราได้คุยกันนะคะ เป็นบ้านหลังเล็ก ๆ เพราะว่าก็มีแค่แชมเชฟทอมแล้วก็น้องออกกี้ แต่ขอให้มี ลานพื้นที่นิดๆนะคะ เป็น garden ส่วนตัว ไว้ทำบาร์บีคิวไว้ให้น้องออกกี้ออกมาหลั่นล้าแค่นั้นก็โอเคแล้ว แล้วก็ขอให้เดินทางเข้าลอนดอนสะดวกสบายนะเพื่อนๆค่ะ แต่ที่เอ็กแฮมเนี่ยราคามันถูกมันอยู่ที่200,000 280,000แต่ว่า270,000 280,000แต่ว่า location มันไม่ได้ เข้าลอนดอน ก็คง เหนื่อยอะ่ะ เพราะว่าตรงแถวนั้นอะบ้านหลังนั้นอะมันไม่ได้ใกล้สถานีรถไฟ เราก็เลยคิดว่ามันไม่โอ อย่างน้อยก็ขอให้ได้ใกล้สถานีรถไฟ นะ ฉันเป็นคนเมืองอะนะคะ เพราะว่าโตกรุงเทพอะเกิดกรุงเทพโตสมุทรปราการก็เป็นเด็กเมือง เชฟทอมเขาก็เกิดที่นี่นะคะ แล้วก็โตที่นี่ ดังนั้นเนี่ยการที่จะไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมาก นะคะ นั่นแหละแล้วที่สำคัญถ้าเราได้อยู่ใกล้ครอบครัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรสบายเลยแล้ว เรามีหมาแบบนี้เวลาเราจะทำอะไรเนี่ย การที่เรามีคนดูหมาเนี่ยมันจะสะดวกมาก ก็เลยโอเค ก็ต้องอยู่ลอนดอนไปนั่นแหละค่ะ นะคะ โอเคเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวแชมจะ อัพคลิปให้ดูนะคะอ่ะไป ดูน้องออกี้ดิ Oh, nobody there.
Yeah.
So this is a parking space. Yeah. <laughs> Quite nice, isn't it?
Okay, to give you an idea, so feel free, have a wander. Any questions, just let me know.
Okay.
There's no one in, so if you want to just have a look, go, yeah, anything I can do, let me know.
Yeah. Cheers, mate. Nice storage this.
<laughs> The stair look quite cute.
Yeah, spiral. This one. Lot of storage. Not much though.
<laughs> Not much, isn't it? And the boiler.
Access. Oops. Is it when on the market?
I think it came on yesterday evening, yeah.
Okay. And the other one went pretty quick, didn't it? Yeah.
Yeah, I think everything seems to be just going quite quick.
Seems like a big difference in price though.
Mm-hmm.
Yeah.
Yeah, I think with that one, obviously, I think that needed everything doing to it, with electrics and
Yeah. Oh, right.
everything. So
Fair.
probably a little bit, but this is a little bit different. In fact, you've got windows at the back.
Yeah.
The other one hadn't. So it's a little bit lighter.
Okay, yeah.
You've got a little garden down there.
Oh, really?
Not huge, but underneath the window there, so you can get access round there. There's some parking and you can access.
Hmm.
You can make it nice at the moment. It just has it as a washing line <laughs> now, you know.
Yeah. <laughs>
You can, you know, there is things you can do to make it better.
Yeah. Cool. Have you got any other properties?
Not at the moment, but obviously it changes. So now we've got your details, we'll let you know
Yeah.
if you know, as and when we'll give you a call.
Cool. We've got a couple of other properties to look at, so
Okay. Mm-hmm. Yeah.
to think about.
Yeah.
Yeah.
No problem.
Thanks for that anyway.
Okay. Lovely.
Cheers.
No problem. Lovely. Nice to see you.
You too.
Thank you. Take care.
You too, bye.
That garden.
Should we have a quick look at the garden?
Have a look at the garden, yes. It's very small.
Yeah. You don't need to. Right here.
Ah, so this, no, that's the access to the garden.
And yeah.
So this one is a garden.
More garden.
<laughs>
Make it much.
Yeah.
So nice to have a back door to the garden.
Yeah, it is. It's like a separate.
Yeah. Just take somebody out of the lounge rather than
Yeah, it's not like,
getting them out of the back door.
yeah.